สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับดอกนี่ ก่อนหน้านี้เราเคยถามทุกคนไปว่าดอกนี้มันชื่อดอกอะไร แล้วก็ มันมาจากไหนมันสวยดี มันก็จะมาหลบอยู่ที่กอกล้วยตานีค่ะ กอกล้วยตานีนี่นะคะ ตอนนี้เรารู้ชื่อแล้วค่ะ ชื่อของเขานะคะ คือระย้าแก้ว <laughs> นึกชื่อนานนิดนึงระย้าแก้วนะคะ นี่ ต้นของเขาก็จะมีความสูงประมาณ 2-3 เมตร ดูลักษณะใบของเขานะคะ นี่ใบของเขาจะเป็นสีเขียว เขียวเข้มนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างยาวนิดนึง ความยาวของใบเขานะคะ ยาวกว่าข้อมือเราอีก ระย้าแก้วนะคะ จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดีย เนปาล แล้วก็ขยายมาจนถึงประเทศไทยนะคะ เห็นไหม เป็นไม้ยืนต้นนะคะ แต่ว่าเราสามารถตัดแต่งพุ่มได้ นี่ สวยงามกันเลยทีเดียว สวยค่ะ ก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเขาชื่อว่าดอกอะไร สวยมาก ระย้าแก้วนะคะ หรือว่าตุ้มหูพระอินทร์นั่นเองค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะทุกคน เป็นไม้มงคล เราก็เพิ่งรู้เนาะว่าเขาชื่อนี้ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วย ดอกสวยค่ะ ดูดอกเขาดิ สวยมาก เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีเกสรออกมาด้านนอกนี้อย่างนี้นะคะ เหมือนหนวดแมว ลักษณะใบของเขาก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีขน เป็นช่อดอก ช่อดอกใหญ่เหมือนกัน สวยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยายพันธุ์เขาออกไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสวยดี ก่อนหน้านี้เราก็เห็นเขายืนต้นอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีดอก ดอกเขาจะออกช่วงฤดูหนาวนะคะ อันนี้คือดอกที่ยังไม่บาน ช่อดอกที่ยังไม่บานนะคะ ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เยอะมาก สวยค่ะ วันนี้เราเอาตุ้มหูพระอินทร์มาฝากนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.